สวัสดีค่ะพาแซบแบบง่ายๆ by แม่โบ UK ค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โบมาพร้อมกับเมนูแกงไก่เหนียวใส่หน่อไม้ส้มเนาะค่ะ เป็นเมนูอาหารอีสานแซ่บๆค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าวัตถุดิบของเฮามีอิหยังกันแหน่แล้วก็ไปลงมือเฮ็ดพร้อมๆกันเลยค่ะ
วัตถุดิบของเฮามื้อนี้เนาะค่ะ มีไก่เหนียวค่ะ แล้วก็มีพวงไข่นำเนาะค่ะมื้อนี้เป็นพวงไข่แบบแช่แข็งนะคะแม่โบสั่งมาจากร้านไทยเนาะค่ะ แล้วก็จะมีหน่อไม้ส้มค่ะ เป็นหน่อไม้ส้มแบบเส้นนะแม่โบเอาไปล้างนะคะ เอาไปบีบบีบล้างเอาน้ำเอาความส้มของเขาความเปรี้ยวออกเนาะค่ะล้างประมาณสามน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ในนี้จะมีต้นหอมซอยนะคะ มีผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์เนาะค่ะ แล้วก็จะมีใบแมงลักค่ะ ส่วนเครื่องแกงของเฮานะคะ ก็จะมีหอมแดงค่ะ แม่โบใส่เป็นหอมแขกเนาะค่ะมื้อนี้ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ มีตะไคร้แล้วก็พริกแห้งเนาะค่ะ ส่วนอันนี้แม่โบจะใส่เป็นลูกโดดเนาะค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยผงนัวนะคะไผบ่กินก็บ่ต้องใส่นะคะ แล้วก็มีเกลือ มีผงปรุงรสเนาะค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้านัวๆเนาะค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นไก่ไว้กันค่ะพี่น้อง มักตอนใหญ่ตอนน้อยก็จัดตามชอบเลยเนาะค่ะ แม่โบจะสับเป็นชิ้นๆนะคะ เรามาตำพริกแกงกันค่ะแม่โบจะใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ตามด้วยตะไคร้ค่ะ ก็หอมแดงกับกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ตำแหลกประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลงมือแกงกันเลยค่ะ ติดแก๊สนะคะ แล้วแม่โบจะเอาไก่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะคั่วไก่ให้ก่อนนะคะ ลวนไก่ให้สุกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงของเราลงไปผัดค่ะ แม่โบลวนไก่มาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้มีน้ำมันของไก่นะคะ ออกมาแล้วก็มีน้ำเพิ่นออกมานำเนาะค่ะ แต่แม่โบจะเอาพริกแกงที่เราตำไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ คั่วคั่วต่อไปจนกว่าสิมีกลิ่นหอมของพริกแกงของเราออกมาเนาะค่ะ พริกแกงของเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะเอาพวงไข่ลงไปคั่วค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย คนสักนิดนึงนะคะแม่โบจะใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดมักซดน้ำหลายก็ใส่หลายนะคะ ผู้ใดมักแบบน้ำเอเจาะก็เอาใส่ตามชอบเลยนะคะ ตอนนี้น้ำแกงของเฮาเดือดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะปรุงรสเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ผงนัวค่ะ ใครบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมเบิ่งรสชาติที่ต้องการเลยค่ะ เค็มไปจืดไปหรือจังใดก็สามารถเติมเอาเนาะค่ะเนาะมักรสใดก็เติมเอาเลยค่ะ ตอนนี้แม่โบเคี่ยวแกงไก่ของเฮามาได้ประมาณสิบห้านาทีแล้วเนาะค่ะ ไก่ของเฮาเริ่มนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะใส่หอมของเฮาลงไปเลยนะคะ มีใบแมงลักนะคะ ใบผักอีตูค่ะ แล้วก็จะมีใบผักชีใบเลื่อยหรือหอมเปรย์เนาะค่ะ แม่โบสิใส่ได้หลายเฮ็ดเป็นผักเลยเนาะค่ะ ใส่ลงไปเลย คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ ย่างหอมเลยค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่คุณน่ะ มีทั้งพวงไข่อ่อนเนาะค่ะ ใส่หอมลงไปแล้วแห้งหอมค่ะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บเนาะค่ะ เมนูนี้เลยจะกินกับข้าวสวยก็แซ่บคือกันเนาะค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่มาเด้อผู้ใดบ้านได้มีกับข้าวมาตักเอาแกงอ่อมไก่กับแม่โบเด้อค่ะเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่โบจะปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันค่ะ
แกงอ่อมไก่เหนียวใส่หน่อไม้ส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อย่าลืมลองไปเฮ็ดเบิ่งกันเด้อค่ะ รับรองว่ากินข้าวแซ่บแน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่โบเด้อค่ะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่โบนะคะ มื้อนี้แม่โบต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ